อ่าสวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง OHMSHOWstudio นะครับผมวันนี้ผมจะพามาดูเครื่องตัดหญ้านะครับ ราคาพันกว่าบาทนะ ใช้มาแล้วนะครับสองปีอ่าเดี๋ยวมาดูกันนะครับ
OHMSHOWstudio.
สภาพก็ประมาณนี้เลยนะ อ่านะครับ นี่เปลี่ยนใบเป็นอันนี้มาแล้วนะครับ ก็นี่ก็คือสภาพของเครื่องตัดหญ้านะครับ ราคาพันกว่าบาทนะครับ ใช้มาแล้วสองปีคุ้มไหมนะครับ <laughs> ไม่เคยซ่อมหนักอะไรเลย ก็จะมีนะครับ มีเปลี่ยนสาย เปลี่ยนสายน้ำมันตรงนี้นะครับ ที่ผมก็ทำคลิปไปแล้วนะเดี๋ยวผมจะเอาลิงก์แปะมาให้ด้านบนนะครับ เป็นการ์ดมาให้นะครับ ว่าเปลี่ยนสายน้ำมันเครื่องตัดหญ้าตัวนี้นะครับผม อ่า ก็มีหลักการวิธีการใช้งานดูแลก็คร่าวๆนะครับ เบื้องต้นนะ ง่ายๆเลยนะ ไม่ต้องห่วงอะไรมากคือพอ เวลาเราตัดเนี่ยนะครับ น้ำมันอย่าให้เหลือค้างถังนะ น้ำมันอย่าให้เหลือค้างค้างถังมากนะครับ นี่แทบจะไม่เหลือเลยนะ แล้วก็ปิดวาล์วนะครับ ตรงนี้ปิดวาล์วตัวนี้ทุกครั้งนะครับ เวลาใช้เสร็จนะ ปิดก๊อกน้ำมันตัวนี้นะครับ อันดับต่อไปนะ อ่าตัวตัวใบตัวใบนะครับ ตัวใบตัดหญ้านะครับ ควรจะให้คมเสมอนะครับ ด้วยการใช้ตะไบหรือว่าหินลับมีดก็ได้นะนะครับ ตะไบให้มันคมนะครับ เพราะว่าเวลาอย่างเวลาเราจะตัดนะ ถ้าเครื่องมันอยู่แบบนี้นะ มันก็จะหมุนไปด้านนี้ใช่ไหมมันก็จะหมุนไปด้านนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ตะไบตะไบด้านนี้นะครับ แต่ถ้าด้านนี้มันเยินมากจนตะไบไม่ไหวแล้วนะ หรือว่าเจียไม่ไหวแล้ว หรือว่าหินลับให้มันคมมากไม่ได้แล้วนะครับ เราก็พลิกใบนะครับ เราก็พลิกใบมาติดเนี่ยมันก็จะไปใช้ตัดด้านนี้แทนนะครับ ตรงข้ามกันนะนะครับอ่าพยายามรับใบให้มันคมเสมอนะ เวลาตัดมันจะไม่เหนื่อยนะครับ มันจะไม่กินแรงเครื่องตัดหญ้ามากนะครับ เรื่องต่อไปก็คือตรงนี้ที่หัวกะโหลกมันตรงนี้นะครับ ถอดน็อตออกมานะ ถอดน็อตออกมาแล้วก็อัดจระบีเข้าไปในนี้นะครับ ถ้าไม่มีเครื่องไม้เครื่องมืออะไรผมก็ใช้นิ้วนั่นแหละนะครับ เอานิ้วป้ายเข้าไปเลย ผมเคยทำคลิปไว้แล้วนะ ผมเคยทำคลิปไว้ให้ดูแล้วเดี๋ยวผมจะทำการ์ดไว้ให้ด้านบนนะครับ ถอดน็อตออกมาใช้เบอร์ตัวนี้น่าจะเป็นเบอร์แปดหรือเบอร์สิบนะผมจำไม่ได้แต่ผมสามารถผมจะใช้ครีมล็อกนะครับ ไขออกมาแล้วก็เอานิ้วป้ายจระบีค่อยๆยัดยัดเข้าไปสักสองป้ายนะครับสักสองทีก็ใช้ได้แล้วนะครับ ถ้าเกิดว่าจระบีตรงนี้แห้งนะ มันจะแรงมันจะตกนะครับเวลาเราตัดหญ้าเนี่ยเรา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 เร่งคันเร่งเนี่ยมันจะไม่ค่อยมีแรงเลย แล้วก็หัวจะสั่นมากนะ ตัวเครื่องจะสั่นมากนะครับ อาจจะระบีเข้าไปแล้วจะหายนะครับ ผมเปลี่ยนบังโคลนชุดนี้ไปทำรีวิวไปแล้วนะครับอ่าเดี๋ยวจะสตาร์ทให้ดูนะครับ เดี๋ยวจะสตาร์ทให้ดูน่าจะมีน้ำมันเหลืออยู่นิดหน่อยนะเห็นไหมครับเหลือเฟือเลยเหลือเฟือเลยสตาร์ททีเดียวติดนะ อ่าโอเคครับนี่ก็มาแนะนำนะครับ การวิธีการดูแลรักษาแล้วก็การใช้งานเบื้องต้นให้แล้วนะครับ อ่าใครสนใจก็ลองไปหาซื้อกันดูนะ ราคาถูกนะครับ ใช้งานได้ดีนะครับ ส่วนผสมน้ำมันอย่าลืมนะ ผสมให้ตรงอัตราส่วนเขานะครับหนึ่งต่อยี่สิบห้าเขาจะมีกระปุกผสมมาให้นะ เดี๋ยวผมจะเอาคลิปเก่าที่ผมผสมน้ำมันมาให้ดูนะครับ เดี๋ยวทำลิงก์แปะเอาไว้นะครับหนึ่งต่อยี่สิบห้าก็เบื้องต้นก็มีเท่านี้เองที่ผมก็ใช้มานะครับ ก็ไม่มีปัญหาอะไรอ่ะใช้ได้ดีจะตายนะ นะมันอยู่ที่การใช้งานนะครับ การดูแลรักษานะครับ เบื้องต้นก็ประมาณนี้คร่าวๆก็แล้วกันนะครับ จริงๆแล้วมันก็ไม่มีอะไรมันก็มีแค่นี้เอง <laughs> นะครับหลักการทำงานของมันแล้วก็การดูแลรักษา ช่วงนี้หน้าฝนแล้วนะ ก็คิดว่าหญ้ามันก็ยาวแล้วคนคงจะเริ่มใช้เครื่องตัดหญ้าหรือบางคนก็กำลังอยากจะหาซื้อเครื่องตัดหญ้าใหม่พอดีอะไรเงี้ยนะครับ ก็เลยเอามาให้ดูเนี่ยสภาพนะครับสองปีแล้วนะครับ เครื่องละพันกว่าบาทนะครับผม ผมตัดหญ้าถามว่าผมก็ใช้พื้นที่ตัดก็ประมาณ เกือบเกือบไร่เหมือนกันนะนะครับ เกือบเกือบไร่นะที่ผมใช้พื้นที่ผมใช้พื้นที่ในการดูแลในการตัดนะครับผม นี่แม้นี่ก็คือหน้าบ้านนะครับ นี่บริเวณหน้าบ้านนะครับ ที่ผมตัดตรงนี้นะ ที่ผมใช้ตัดประจำนะครับ นี่แล้วก็จะมีด้านนี้ นี่ด้านนี้นะครับ นี่ที่ผมใช้ตัดประจำเห็นไหม นี่แล้วก็มีด้านหน้านี้นะครับ ที่ผมตัดประจำพื้นที่ก็ไม่ใช่น้อยๆนะที่ผมใช้แล้วก็ฝั่งนู้นอีกนะครับ อ่า แล้วก็มีแถวนี้นี่แถวนี้เห็นไหม นี่แถวนี้นะครับ โน่นยาวไปนู่นเลยนะครับ เยอะอยู่เหมือนกันนะ ประมาณไร่หนึ่งนะครับ ประมาณไร่หนึ่งที่ผมทำการตัดอยู่ประจำนะครับ
อ่าโอเคนะครับฝากไว้เท่านี้ก็แล้วกันนะครับใครสนใจตามลิงก์ไปนะเดี๋ยวผมเอาลิงก์มาให้นะครับเครื่องตัดหญ้ารุ่นนี้นะครับสองจังหวะใช้ได้ดีราคาถูกนะครับ ทนทานแน่นอนนะครับผม ขอบคุณที่รับชมเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ